สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วกับช่อง EB.Bahboh นะ วันนี้เห็นเจบิวเราก็จะมาเปิดของแพงอีกแล้ว
อืม
ซึ่งหลาย ๆ คลิปที่เราทำมาก็จะเป็นสกินแคร์ราคาแบบเอ้ย ไม่ได้แพงมากราคากลางๆ
เพราะว่า
ราคาย่อมเยา
เธอชอบแบรนด์เวชสำอางแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าใครเคยดู
ใช่เออ
Facebook Page ของเรา ทุกคนจะรู้นะว่าเราอะชอบ
อืม
Niche Skincare มากๆอยู่
ใช่ หลาย ๆ คนจะงงว่า Niche Skincare เนี่ยคืออะไร มันคือสกินแคร์ที่มันค่อนข้างจะจำเพาะเฉพาะกลุ่มสำหรับคนที่แบบ
อืม
เฮ้ย love skincare จริงๆ niche skincare เนี่ยมันจะเป็นสกินแคร์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไร
ออกแนว clean clean
ใช่ ไม่ได้มีแค่แบบวิทยาศาสตร์ มันยังมีแบบศิลปะอะไรแบบเนี้ยด้วย
อืม
ก็คือมีความกลมกล่อมกันไป แต่ว่าราคามันก็จะแอบสูงหน่อย
อืม สูง
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมารีวิว
อืม
niche skincare ที่แบบแพงและดีแล้วก็ซื้อซ้ำให้ทุกคนเนี่ยได้แบบรับชมกัน
ใช่
ซึ่งแบรนด์ที่จะมารีวิววันนี้จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะแปลกหน่อย
อืม
หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อย get ชื่อแต่ว่า
อาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่าถ้าคนเคยเห็นก็จะเคยเห็นนะเพราะว่ามันดังจำเพาะกลุ่ม
เออใช่ ใช่
ซูซานคอฟแมน
อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้ไปดูดีกว่าว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะทุกคนอ่ะถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็รอติดตามกันได้เลยไปดูกันเลย
เออ เอออะ
เย้อาเจเราจะมาเปิดถุงคือ
แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะ ต้องมาบอกก่อนเลยว่าเราไปช็อปมานะจากร้าน Skinlab ค่ะทุกคน
ใช่
แต่จริงๆอ่ะหลายๆตัวเราอ่ะ
ใช
คือครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยเราเคยลองใช้มาแล้วแหละ
่
เราใช้มาตั้งแต่ยุคแบบสามปีที่แล้วอะคือเราอ่ะชอบมาก
ยุคตั้งแต่แบบ niche skincare ยังไม่บูมอ่ะเออเดี๋ยวเราจะปักหมุดโพสต์แรกที่เราทำให้ดูคือจะมีแบบพวก
เออ
niche skincare เยอะมาก
เดี๋ยวให้ปักหมุดให้ดูตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เออ เป็นเป็นโพสต์ที่แบบแจ้งเกิดพวกเราเลยทุกคนคือ niche skincare คือถ้าใครราคาแบบอยากลองแล้วแบบเงินถึงสู้ราคาได้แล้วก็แนะนำนะ
อืม อืม
เพราะว่าส่วนประกอบดีมากแล้วมันจะได้ feeling ในการใช้มากกว่ากลุ่มเวชสำอางอ่ะคือมันจะมีศิลปะด้วยในการใช้
แต่ว่า มันแพงแต่ไม่ได้แพงขนาดนั้น
ใช
มันไม่ได้แพงแบบโหหลักหมื่น
่
หรือว่าไม่ได้แพงขนาดหลักไม่ถึงขนาดหลักร้อย
อ่ะมันก็พัน
เออแต่มันเป็นพัน
มันก็พันกว่าหลายพันอยู่
ใช่
เอออ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีแบรนด์อะไรบ้างที่พวกเราชื่นชอบแบรนด์แบรนด์แรกเลยนะ
<laughs> เอาแบรนด์แรกเลยไหม
แบรนด์หนึ่งเลยที่เราชื่นชอบเลยก็คือตัว
ตำนานของเพจ
Zelens
เออ
อันเนี้ยก็คือเป็นตัวที่เราแบบใช้บ่อยที่สุดก็คือ Zelens Pad คือ
อืม
ถ้าใครถามว่าอยากได้แบบ เอ เอช เอ บี เอช เอ พี เอช เอ Pad อะคือ Zelens Pad เนี่ยคือตำนานเลยทุกคนเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เอ่อดีมากๆ
อืม
แล้วก็หลายๆ คนเนี่ยชื่นชอบแต่ว่ามันก็ติดที่ราคามันก็จะแอบแรงแต่ว่าถ้าใครงบถึงอะเราแนะนำเลยนะ
อืม ไม่แต่สมัยตอนที่เราเรียนอะเราจะมีสิวสาวใช่ไหมคือตอนนั้นอะเราพยายามควานหาทุกอย่างเลยนะว่าให้มาช่วยเรื่องสิวสมัยนั้นคือเราไม่ค่อยประสีประสา
ดีมาก เออ ใช่
เอ เอช เอ บี เอชเอ แอล เอช เอ
อืม
แต่ว่าพอมาใช้แพดของเซเลนอะเรารู้สึกว่าผิวไม่ค่อยระคายเคืองสิวอะเรื่อง
มันดีขึ้น
เออสิวมันลดลงสิวตามกรอบหน้าสมัยแบบเมื่อสามสิบปีที่แล้วโควิดมันยังไม่ระบาดเนาะเออสิวมันก็ปะทุแถวแถวเนี้ยเวลาเครียดอะแล้วพอใช้เซเลนแพดตัวเนี้ยคือ
เออ ใช่ อืมอืม
ดีมากทุกคนแนะนำอยากให้ไปลอง
เออ ส่วนผสมหลักคือจะเป็น
อืม
พี เอช เอ นะที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วมันก็อ่อนโยนกับผิวด้วย
อืม
แล้วนอกจากนั้นตัว พี เอช เอ เนี่ยยังเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นได้ด้วย คือคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าแบบผิวแห้งอ่ะใช้ได้เลย นอกจากตัว พี เอช เอ เขายังมีตัว เอ เอช เอ แล้วก็บี
อืม
เอช เอ ด้วยก็คือช่วยทั้งเสริมฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวกันไปหมดเลย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรลดการอักเสบได้ด้วยเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายกลิ่นเหรอกลิ่นก็คือไม่มีกลิ่นนะ
อืม อันนี้ไม่มีหรอ
ไม่มีกลิ่นก็คือรุ่นเก่าจะมีกลิ่นใช่ไหม
เออเนี้ยเราอ่ะเพิ่งซื้อรุ่นใหม่มาลองเพราะว่า
เออ ใช่
จริงๆอ่ะเราต้องบอกก่อนว่าเราลอง skincare เยอะมาก
ใช
แล้วเราอ่ะตั้งแต่เขา
่
rebrand ใหม่อ่ะเราก็เพิ่งซื้อมาเนี่ยแหละ เรารู้สึกว่า
อืม
เออเขาทำได้ดีนะ ถ้าสมมติว่าใครที่เป็น่สิวผิวระคายเคืองง่าย
ใช่ใช
แพ้น้ำหอมง่ายเฮ้ยน่าจะชอบ
คือรุ่นเก่าอ่ะมันจะแอบมีน้ำหอมซึ่งพวกเราอ่ะชอบกลิ่นหอมของเซเลนมาก
มันจะมีน้ำหอม เราชอบ <laughs> มันมีกลิ่นของแบบมันมันมันเป็นใบชีโซะ
คือแต่ว่า ใบชิโซะใช่อันเนี้ยแล้วอันเนี้ยเขาอ่ะ
เออ
rebrand ใหม่ ถ้าใครจำได้ packaging เก่าเขาอาจจะเป็นสีขาว แล้วก็ตัวหนังสือสีเขียว
อืม อ่า
แต่ว่าอันนี้เขาก็ rebrand ใหม่ให้มันมีความมินิมอลมากขึ้น
elegant elegant อืม
แล้วก็มีความหรูหรามากขึ้นก็เลยจะเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนส่วนผสมบางตัวก็คือหลายๆคนอ่ะอาจจะไม่ชอบน้ำหอม เออ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ชอบรุ่นเก่า
อืม
ดังนั้นเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว คือรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีน้ำหอมก็สามารถไปตำได้
เออแต่ไม่มีน้ำหอมจริง
อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนนะเจ๊เหมือนแบบสำลีเขาเปลี่ยนด้วยนะ
ๆหรอ
ใช่ เพราะว่าอันเดิมเขาจะมีด้านที่เป็นขรุขระขรุขระจำได้ไหม
อ่าใช
เออแต่อันนี้ก็คือเป็นเรียบแล้วก็นิ่มทั้งสองด้านเลย
่ อ่าอ
ดังนั้นืเนี่ยก็เลยเป็นสำลีที่นิ่มมาก
ม
แล้วก็เป็นแบบ
อืม
pad ที่เป็น พี เอช เอ pad ถ้าใครอยากได้แบบตัวผลัดเซลล์ผิวที่ค่อนข้างอ่อนโยนอ่ะ
อืม
เราแนะนำว่าตัวเนี้ยคือตัว Zelans พี เอช เอ เนี่ยดีมากๆเลย เขาก็มีพวกแบบ niacinamide ด้วยช่วยลดการอักเสบลดเม็ดสี แล้วก็ยังมีพวกแบบ
อืม
shiso extract ที่เป็นกลิ่นในเนี้ย
อืม อืม
กลิ่นแบบชิโซะอ่ะกลิ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรแบบอ่อนๆหน่อยที่แบบเป็นช่วยในการเป็นเรื่องของสาร
อืม
antioxidant
แต่จริงๆแทบไม่ได้กินเลยนะ
ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย
อืม
คือกลิ่นแบบเบาๆอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นแบบไม่มีน้ำหอมอ่ะทุกคนน่าจะ get ออกคือกลิ่นไม่มีน้ำหอมเอออันนี้
อืม ตัวต่อมานะที่เราซื้ออันนี้คือ Susanne Kaufmann เป็นอันที่สองแล้วที่เราซื้อก็คือตัว Eye Rescue Stick ป้าเต๋าเดี๋ยวฉันจะให้ลองป้าเต๋าจะรู้สึกยังไง
อืม
อันนี้เจบิวอะใช้มาอันที่สอง
ไหนเจ ไม่มันก็เย็นๆแหละ ตัวนี้ก็เป็น eye cream ที่มันดังอยู่แล้วอะคือ
อืม มันเป็นมันเป็น eye stick มันเอาไว้แบบ
ใช
ทาระหว่างวันเนี้ย
่
ฉันจะให้ดูเขาบอกว่าเคลมไว้เลยว่าใช้แบบ apply ระหว่างวันได้ทับเครื่องสำอางอะไรได้
ทับเมคอัพได
เอ้อ คือเนี่ยมันจะลดอาการบวม ลดอาการแบบความเหนื่อยล้าเพิ่มความชุ่มชื้น
เพิ่มความชุ่มชื้น ตัวแบรนด์ Susanne Kaufmann เนี่ยที่จริงอ่ะเขาเป็นแบรนด์ที่ทำสปาดังมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยของทุกอย่างเขาอาจจะมีความเป็นเหมือนแบบ
อืม
feeling สปาหน่อยมีศิลปะเข้ามาเออ
อืม เออใช้แล้วมันหอมมากอะเธอกลิ่นแล้วเขาก็จะแบบมีความอโรมาเทอราปี
ใช้แล้วหอมแล้วก็ฟิน เออ
ส่วนประกอบอันเนี้ยนะ มันมีเรื่องของ Green Coffee Extract เอาไว้ลดเรื่องของอาการบวม
เออ
อาการคล้ำได้ แล้วก็จะมี Jasmine กับ Hawthorn ที่เป็น Antioxidant เอาไว้ลดเรื่องของ Antioxidant นะที่มาบริเวณรอบดวงตา
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี Baobab ด้วย เอาไว้ลดเรื่องของ Fine Wrinkle ได้
กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ตัวเบาแบบ
อืม แล้วมันเหมาะกับผิวที่ระคายเคืองง่ายด้วยนะ เพราะว่าเขาอะยังมีส่วนประกอบของ ectoin ที่เอาไว้แบบเหมาะกับพวก sensitive
อืม ลดการอักเสบได้ทำให้ผิวแข็งแรงได้มากขึ้นนะเนาะ
ลดการอักเสบของผิวเออ แต่ว่าประเด็นคือส่วนประกอบทั้งหมดอะมันก็ดีนะ แต่ว่าถ้าใช้แล้วมัน feel ไม่ good อะสำหรับเราอะเราก็รู้สึกไม่มีความหมายเลย แต่อันเนี้ยเราอะซื้อมาซ้ำขวดสองเพราะว่ามันเย็นมากฉ่ำมากเนี่ย
มันใช้ง่ายด้วยแหละเจ๊ packaging ก็น่ารัก
มัน มันไม่น่าจะเย็นได้นะ คือฉันรู้สึกว่า เออทาแล้วมันแบบเย็นจริงๆ อันเนี้ยคือโด่งดังในแบบ ไอ จี มากๆเลย กลิ่นก็คือหอมด้วยนะ
packaging คือน่ารักมากอะคือกลิ่นหอมแบบอ่อนๆ
อืม อืม
คือด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์สปาทุกคนดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรความแบบอโรมาความศิลปะคือเขาทำได้ดีมาก
Therapy อืม
คือเป็นแบรนด์ที่ทำ product ของเขาอะไรหลายๆตัวดีมาก เช่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
Shower oil
Shower Oil อันนั้นคือหอมมาก
หอมมากแล้วก็ชุ่มชื้นมากคือถ้าใครอยากแบบได้
เออ
shower oil ดีๆสักตัวหรือว่าเอาไว้แบบมีมีอ่างอาบน้ำมาแล้วก็เท
ใช่
shower oil นั้นนะคือแกฟินมากอืม
อันนั้นหอมจริงๆอันนี้ต้องโดนทุกคน
ใช่
อ่ะ ตัวต่อไปเราก็จะกลับมาที่เซเลนเหมือนเดิมนะทุกคน
อืม
ก็คือตัว
อืม
Selene Lumino Brightening Serum
ก็คือใช้จนยุบอะยุบไปเยอะเลยเนี่ย
เออ
ชอบมาก
ตัวเนี้ยหลายๆคนจะงงว่ามันทำหน้าที่อะไร มันก็แบบตามชื่อแหละ คือ Brightening Serum ก็คือทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นโดย Active Ingredient หลักๆของเขาอาจจะเป็นตัว
อืม อืม
Nonapeptide หนึ่งซึ่งมันมีการศึกษานะว่ามันสามารถยับยั้งตัว
อืม
Alpha เอ็ม เอช เอส ได้ หรือว่าตัวยับยั้งฮอร์โมนที่กระตุ้นการสร้างเม็ดสีได้ทำให้มัน
อืม
ลดการสร้างเม็ดสีโดยตรง แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีไนอาซินามายทุกคนรู้อยู่แล้วว่าลดเม็ดสีได้
อ่าลดเม็ดสีลดอาการระคายเคือง
เท่านั้นยังไม่พอนะ สาร whitening ของเขาก็จะมีกลุ่มวิตามินซี สอง โมเลกุลด้วยกัน ก็คือตัว ascorbyl tetraisopalmitate ตัวที่ สอง ก็คือ Trioethyl ascorbic acid ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของวิตซีช่วยเสริมฤทธิ์ในการแบบเป็นสาร
อืม
whitening ได้ด้วย ซึ่งทั้ง สอง ตัวก็เป็น derivative วิตามินซีที่มันช่วยในเรื่องของแบบลดการสร้างเม็ดสีให้ผิวกระจ่างใสได้ดีมาก
อืม
และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีตัว diglucosyl gallic acid ซึ่งเป็นกรดที่ช่วยในการแบบเขาเรียกว่าเสริมฤทธิ์ในการยับยั้งเม็ดสีผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ แล้วก็ยังเป็นสาร
อืม
antioxidant ลดการอักเสบได้ด้วยสำหรับตัวนี้
สรุปก็คือโอกาสการระคายเคืองเนี่ยอาจจะ
น้อยมากเพราะว่าน้ำหอมอะไรแบบนี้ก็ไม่มี
น้อยมากเพราะว่ามี อ่า ส่วนประกอบที่แบบ anti inflam อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอืม
เออ แล้วนอกจากนั้นยังมีตัว bisabolol
อืม
ก็คือมีทั้งลดการสร้างเม็ดสีที่แบบอุ้ยหลายตัวมาก
อืม
active ingredient ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวเลย แล้วก็มีพวกลดการอักเสบ
อืม
แล้วก็ยังมีสาร antioxidant อีก
ไหน texture เป็นยังไงเล่าสิ
ก็คือตัวนี้เราว่าสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย
อืม
เพราะว่าสาร antioxidant แน่นมาก
อืม
อ๋อ ลืมบอกเขามีตัว hesperidin ด้วยนะทุกคนที่เป็นสาร flavonoid ที่เด่นมากในเรื่องของการเป็น antioxidant
อื ม
ก็คือเนื้อเบามาก คือ
อืม
คือเซเลนอ่ะเขาปรับ texture ใหม่ คือถ้าใคร เคยลองรุ่นเก่าอ่ะเขาจะเป็นแบบด้วยความที่
คันรุ่นเก่า เหมือนออยอย
power C power A ของเขาอ่ะรุ่นเก่าเดี๋ยว insert ให้ดูจะเป็นออยๆหน่อย
อืม อืม
หลายๆคนก็จะใช้ไม่ได้โดยตัวเราอ่ะก็คือเคยใช้แต่ก็ไม่ชอบเนื้อ
อ๋อใช่รุ่นเก่า คือเราอะใช้อยู่แล้วเราก็ชอบ
ใช่เคยบอกเจ๊
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน active มากๆดี
ใช
แล้วก็รู้สึกแบบถึงใจแต่บอกว่าคือผิวมันมากอะบางทีก็อืม
่ อืม เหนียวไปแล้วมันเกิดการอุดตันได้แต่ว่าเขาปรับสูตรใหม่แล้วว่าเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบไม่ใช่
อืม
oil เลยเป็นเซรั่มที่แบบซึมง่าย
แล้วรุ่นก่อนมันก็จะเป็นหัว drop เนาะซึ่งมันก็จะแบบมี
เออ
contaminate ได้เยอะ ซึ่งอันนี้เป็นหัวปั๊ม
มีให้ มันก็จะเพิ่มความสะอาดได้มากขึ้น
อืม เพิ่ม hygiene เนาะ
อืมไหนๆก็พูดแล้วก็ขอพูดถึง Power C ไปต่อเลยละกันคือ Power C ตัวเนี้ยก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Power C วิตามิน C Concentrate ก็คือวิตามิน
อืม
C เข้มข้น โดยเขาจะใช้ฟอร์มของตัว Ascorbyl Tetraisopalmitate ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็คืออ่ะ antioxidant คือได้แน่นอนกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้
อ่า
แล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีคือตัวเนี้ย
อืม
วิ C derivative ตัวเนี้ยทำดีอยู่แล้วเออก็คือค่อนข้างจะครบหลายๆคนถามว่าอยากใช้ยังไง
ก็พอได้ อืม
ถ้าจะใช้คู่กันนะ เราแนะนำว่า Power C อ่ะใช้ตอนเช้าก่อนกันแดดเพื่อเพิ่มแบบความเป็น
Power C
antioxidant
กันแดดได้ดีมากขึ้น
อืมใช
เพราะฉะนั้นนะก็คือถ้าใครอยากทากันแดดตอนเช้าแล้วอยากเสริมประสิทธิภาพของกันแดด
่เออ
แล้วก็แนะนำใช้หาแบบ Active Vitamin C อีกตัวหนึ่งมาใช้ควบคู่กัน
ถูกต้อง ของเซเลนเนี่ยเขาทำดีจริงๆตัว Power C ส่วนถ้าอยากใช้คู่กับตัว Lumino ก็สามารถใช้ Lumino ตอนกลางคืนได้
เป็น พีเอ็ม Routine
ใช่เพื่อแบบลดเม็ดสีให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นคือ
อ่ะ
Power C เนื้อก็จะเหมือนตัว Lumino เลยอะ
คล้ายๆลูมิโนคล้ายๆกัน เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้
คือเนื้อเบามาก
นี่
เนื้อเบามากคือเราพูดเลยนะว่าเขาสามารถพลิกโฉม Power C ตัวเดิมได้แบบ
ที่เป็นออยๆ
จนจำไม่ได้เลยอะเพราะว่าตัวเดิมคือเป็น
อืม
oil แล้วเรารู้สึกใช้แล้วมันเหนียวเราก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่
อืม แต่ feel ผิวมันก็ยังวาวอยู่นะ
อืมแต่ว่าแบบไม่มีน้ำหอมอะผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วก็คนที่แบบใช้
นี่ อืม
oil แล้วอุดตันแบบเราอะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แบบสบายมากแล้วก็เขาทำเนื้อมาได้ดีจริงๆอะทุกคนดังนั้นก็อยากให้ลองเพราะส่วนผสมของเซเลนสองตัวนี้คือปังมากๆใช่
อื ม อืม อืม ซึ่ง เซเลนเป็นแบรนด์ของอังกฤษ เออ ที่น่าลองมากๆมากๆ แนะนำเลย
อืม
แล้วก็มีขายที่ร้าน Skin Lab
ใช่
ตัวต่อมานะคะที่เรามาแบบชอบแล้วอยากลองเหมือนกัน ก็คือเป็นของแบรนด์ Susanne Kaufmann เหมือนกัน
อือหือ
อีตัว Eye Rescue Stick อะคือเราซื้อมาแล้วแล้วเราชอบ แต่ตอนเนี้ยเรายังไม่เคยลองนะ เราซื้อมาเพราะว่าส่วนประกอบอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากใช้ Eye Rescue Stick อะเขาแนะนำให้ใช้ตัวนี้ควบคู่กัน
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยหรือเปล่า
เป็นไม่ไม่ตัวนี้มีมานานแล้ว เป็นแบบ Eye Cream Line A เอาไว้ลดพวกแบบ
อ๋อ
Fine Wrinkle อะไรเงี้ย ถ้าใครมีริ้วรอยเล็กๆ กังวลเรื่องแบบร่องตาที่มันลึกเล็กๆอะไรเงี้ย สามารถใช้ตัวนี้ได้ ตัวนี้นะก็มีส่วนประกอบของ Baobab Plum ที่เอาไว้ลดแบบพวก Fine Wrinkle แล้วก็ Ectoin ลดอาการระคายเคือง สามารถไปเติมเต็มเรื่องของแบบพวก Fine Wrinkle ที่เป็นรอบดวงตาได้ดี เขาว่าเคลมว่าแนะนำให้ใช้ควบคู่กันสองตัวเลย อันเนี้ยลดอาการบวม
อืม
อันเนี้ยลดเรื่องของ Fine Wrinkle พอใช้ควบคู่กันคือตาเราจะดูแบบชุ่มชื้นลดอายุไปได้เลยอะ
ก็คือถ้าใครนอนดึกตาโรยลาก็สามารถใช้สองคนนี้ได้
อืม แต่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้อายุเท่าเรา คือมันสามารถใช้ตั้งแต่อายุน้อยๆได้เลยแบบยี่สิบกว่าปีอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เลย เพราะว่าป้องกันการเกิดเรื่องของ Fine Wrinkle เพราะว่าถ้ามีแล้วก็คือแก้ยาก
ต้องย้ำด้วยนะต้องเป็นอายุน้อยที่สามารถซื้อได้
แต่ใช้ดีจริงๆอันเนี้ย
เออก็แนะนำว่าใช้ตั้งแต่เนิ่น
ใช่คือที่บอกไปว่ายังไม่เคยใช้ คือเราใช้มาแค่ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็เลยยังไม่กล้าเคลมเรื่องของ Fine Wrinkle เพราะว่าถ้าเป็นพวกเรื่องของ Fine Wrinkle มันต้องใช้นานแบบระดับหลายเดือนเลยถึงจะบอกได้
ๆอืมอ่ะตัวสุดท้ายที่เจไปตำมา
อืม ตัวสุดท้ายก็คือส่วนประกอบไม่ต้องหามหา เพราะว่าเราอะซื้อตาม Hailey Baldwin แฟนของจัสตินหรือว่าภรรยาของจัสตินบีเบอร์เองนะ ตัว Holy Frog Holy Frog นะคือเป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกา แต่ว่าทำที่นิวยอร์กนะ คือตัวเนี้ยมี สิบสี่ amino acid นะที่ blend เข้ามาแล้วก็เรื่องของเสริมความชุ่มชื้นเนี่ย แนะนำเลยว่าดีมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นแบบ Water Lily Milky Wash เป็นแบบ cleanser ที่เป็นมาลักษณะแบบเรื่องของน้ำนม
อืม
ก็คือหลังแบบ cleansing เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใช้ cleanser ต่อตัวนี้เลย
อืม
ก็คือแนะนำมากว่าดี เพราะว่าตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นได้แบบถึงใจมาก ตัวเนื้อเขาแบบมันจะเป็นแบบแนวน้ำนมน้ำนม เดี๋ยวฉันต้องหาผ้ามาเช็ด เนี่ยดูสิ
feel ออกเลยว่ะ
feel ออกเลยแบบน้ำนมอ่ะ แล้วก็ล้างไปแล้วแล้วแบบผิวรู้สึกว่าชุ่มชื้นมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเมียจัสตินบีเบอร์เลยแม่
packaging ก็น่ารักนะคุณยายมีน้ำหอมไหมอ่ะ
เออ packaging น่ารัก เขาเคลมว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมแต่ส่วนประกอบที่เขาใส่เข้ามาแบบเป็นพวก
อืม
water lily อะไรเงี้ยที่ใส่เข้ามามันจะมีกลิ่นหอม แล้วก็ยังมีส่วนประกอบที่เอาไว้ลดการระคายเคืองของผิวได้ เขาเคลมว่า pH ของเขาอะใกล้ๆเคียงกับผิวเลย เพราะว่า pH อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์
ก็คือ pH balance ไม่ทำร้ายแบบ
balance ได้ดี
skin barrier ไม่ทำร้าย
อืม
microbiome ให้ผิวนั่นเองก็คืออ่อนโยนตัวหนึ่งเลยอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเราว่าคนที่ผิวแห้ง ผิวแห้งมากหรือผิวขาดน้ำอะไรเงี้ยหรือผิวผสมเราว่าใช้ตัวเนี้ยก็จะชอบเพราะรู้สึกว่าวันที่เราทำงานล้าๆเราก็มาใช้ตัวเนี้ยแล้วเราแบบเห็นน้องเขาแล้วก็ใช้บนหน้าเขาคือ
อืม มันน่าใช้อ่ะเนาะ packaging มันน่ารักมากเลยอ่ะ
มันน่ารักน่าเออแต่ว่าใช้ดีจริง ๆด้วยนะ
แล้วก็แบบ feel ได้เป็นแบบแฟนของจัสตินบีเบอร์ด้วยก็คือปัง
เออ เฮลี่บอลวินค่ะเฮลี่บอลวินเลือกแล้วเราก็เลือกตาม
เออ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าสิ่งที่เราเนี่ยไปตำมาจากร้าน
อืม
Skin Lab มีอะไรบ้างนะทุกคน
แล้วเราคัดมาแล้วว่าน่าซื้อเพราะว่าเราอะใช้เงินเพราะจริงๆเราก็มี
ใช่
skincare เยอะมากเนาะถ้าเราจะซื้อตัวใดตัวหนึ่งอะมันต้องดีจริงๆอืม
อ่ะ ใช้ขอพูดของ Zelens ก่อนคือเซเลนอ่ะเป็นแบรนด์ที่น่าซื้ออยู่แล้ว
อืม
คือตัวที่ชอบมากที่สุดอ่ะก็คือตัว pad
อืม
ส่วนพวกแบบ brightening ต่างๆอ่ะก็สามารถใช้ได้นะ โดยตัวเราอ่ะชอบตัว Lumino มากเพราะส่วนผสมดี เป็นสาร whitening ที่แบบ
อืม
whitening จริงๆอ่ะแล้วก็เนื้อใช้ง่ายผิวแพ้ง่ายใช้ได้
อืม
แต่ว่าตัว Power C อ่ะก็น่าใช้เป็นวิตามิน C ที่เอาไปเสริมแบบสามารถเป็น
ใช้เสริม
combination ร่วมกันได้ ถ้าใครอยากได้ผิวที่กระจ่างใสอิ่มฟูแล้วก็ดูแบบ
อ่า
glass skin ก็สามารถใช้ combination นี้ได้เลย
อืม
ยิ่งใช้ร่วมกับตัว pad อ่ะก็คือผลัดเซลล์ผิวปุ๊บก็ลดการสร้างเม็ดสีก็คือแบบทั้งสามตัวนี้คือถ้าอยากผิวกระจ่างใสเราแนะนำมาก
อืม แต่ถ้าผิวมันอยากแบบใช้น้อยๆอะไรเงี้ยเราก็แนะนำตัว Lumino กับ พี เอช เอ Pad เนาะ
ๆอืม
ควบคู่กัน พอมาในยุคของเจอะเจก็จะชอบแบบอะไรที่มันเสริมความชุ่มชื้นลด fine wrinkle อะไรเงี้ยตามรอบดวงตาให้ผิว ก็แนะนำเลยของ Holy Frog เนาะ Water Lily Milky Wash อันเนี้ยเสริมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีแต่ตอนล้างหน้าก็ยัง feel fresh อยู่ อีกสองตัวก็ที่จะแนะนำก็จะเป็น Susanne Kaufmann เนาะที่เป็น eye cream มีตัวที่เป็น eye cream Line A แล้วก็ Eye Rescue Stick สองตัวเนี้ย
อือหือ
ตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการแบบอาการบวมรอบดวงตาสามารถใช้ระหว่างวันได้เหมือนกัน แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ที่เป็น Eye Cream Line A เอาไว้ลดเรื่องของ Fine Wrinkle เล็กๆบนผิวได้ ก็คือ
อืม
ตาฉ่ำๆ แล้วก็ผิวหน้าชุ่มชื้น
และนี่ก็เป็นตัว
อืม
หก item นะทุกคนที่เราแนะนำว่าเป็น
อืม
niche skincare ที่ควรตำมากแล้วก็เอ้ยตำไปเถอะไม่ไม่รู้สึกเสียดายเงินหรอกคือมันคุ้มค่าจริงๆ
อืม
ถ้าใครแบบคิดไม่ออกว่าจะตำอะไรดี
น่าลองน่าลองคืออันนี้มีมีตั้งแต่ล้างหน้าจนไปถึงขั้นสุดท้ายเลยเนาะรอบดวงตา
เออ ใช
แล้วก็อาจจะขาดเสริมความชุ่มชื้นอีกเล็กน้อยอีกสักตัวหนึ่ง
่ แล้วก็อาจขาดกันแดด ซึ่งกันแดดที่เจแนะนำถ้าใครอยากตำใน
ใช่
Skinlab คือยี่ห้อไหน
ถ้าของ Skinlab เหรอ
เออ
เดิมซีจูที่เป็นแบบเป็นตัวีนั้นจะเป็นเนื้อแบบเหมือนสีสีมัน
เอออันนั้นก็ด
cream cream หน่อยมันจะเข้ากับผิวอะแนะนำเลยว่าดี อีกตัวหนึ่งก็คือของ Zelens จริงๆของ Zelens ก็มีของกันแดดที่ดีที่เหมาะกับคนที่เป็นสิวได้ง่าย
ใช่ ก็คือถ้าใครอยากได้นะ ก็คืออยากใช้แบบนี้สกินแคร์จริงๆ ไม่อยากเหมือนใครก็
อืม
เดินเข้าไปได้เลยที่ Skinlab คือเป็นร้านที่พวกเราชอบไปซื้อของมาก
เพราะว่า วางไว้บนโต๊ะก็สวยเนาะดูผู้ดีเนาะ
ใช่ใช่ ดูมินิมอลมากอ่ะเออ
เออเพื่อนก็จะถามว่า
เอ้ยใช้อะไร
เฮ้ยใช้อะไรอ่ะขอตามตามบ้างสิทำไมผิวหน้าดีขึ้น
<laughs> เออ ถ้าใครดูคลิปวันนี้แล้วอยากแบบรู้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของแบบ
อืม อืม
แบรนด์ Zelens หรือว่าตัว Susanne Kaufmann เนี่ยก็ถามพวกเราได้เพราะพวกเราอ่ะใช้มาแบบหลายตัวเยอะจริงๆหรือว่าแบบแบรนด์อื่นที่เป็น
อืม
Niche Skin เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เพราะเราอ่ะก็ได้ลอง Niche Skin เยอะมากเลย ก็สามารถแบบเอ้ยรีวิวได้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรแต่ว่าสิ่งที่เรานำมารีวิวในวันนี้คือควรค่าทุกตัวเลยทุกคน
ใช่ อืม หรืออยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์บอกด้านล่างมานะ
เออ ใช
เดี๋ยวจะไว้ไปหามาแล้วก็ไปลองแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้แบบได้ดูก่อนนะคะ
่ ถูกต้อง ใช่ สำหรับวันนี้พวกเราก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย